ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมเนาะ เวลาเราทำไข่เค็มเราต้องใช้อะไรกันบ้างนะคะ ก็คือไข่เป็ด อันนี้ก็คือเหมือนแพ็คที่เราซื้อทั่วไป 30 ฟอง ซึ่งไข่โดยแบบทั่วไปอ่ะมันจะไม่ได้แบบใหญ่มากเนาะ มันจะกลางๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ใช่ไซส์ใบศูนย์อะไรอย่างนี้ เนาะ อันนี้ 30 ฟอง ใส่อันนี้พอดี เราก็ต้องมีภาชนะที่ใส่ใช่ไหมคะ เหลือที่ว่างนิดหน่อยเพื่อใส่น้ำกด น้ำตัวนี้กดไม่ให้ไข่ลอย นะ นี่ตาส่วนก็คือว่า หรือถ้าเราจำง่ายๆ ถ้าเราไม่ทำเยอะ 10 ฟองอย่างเงี้ย จำทีละ10 ฟองก็ได้ 10 ฟองก็เกลือถ้วยหนึ่ง แล้วก็น้ำ4ถ้วย นะ อันนี้เรา30 ฟองใช่ไหม แล้วก็3ถ้วย 3ถ้วยก็แถว600 กรัมมาแหละนะ แล้วก็ น้ำ ประมาณ2 ลิตร หรือ 12 ถ้วยนั่นเองนะ เลือกจำอันใดอันหนึ่งที่เราจำง่ายนะคะ 10 ฟอง เกลือ1ถ้วย น้ำ4ถ้วย อันนี้30 ฟองใช่ไหม อันนี้ก็คือเกลือ3ถ้วย น้ำ12ถ้วย ซึ่งมันเท่ากับ2ลิตรนะ แล้วก็มาดู อันนี้ชาวกสิกรรมเนอะ เราจะแบบ เอาแบบมีของเยอะไง สมุนไพร <laughs> เราจะใส่ใบเตยลงไปด้วย คือตอนต้มเนี่ย เราใส่ใบเตยไปด้วยให้เขาหอมๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ลงไปกับไข่อีกทีหนึ่ง ทีนี้เทคนิคที่ทำให้ไข่แดงมันแบบแดงเนอะ เวลาเราไปกินไข่แดงอ่ะ แล้วไข่แดงมันแบบ โอ้มันเยิ้มแดงขนาดนี้ โอ้เขาก็ใส่เหล้าขาวกัน นะคะ ก็ประมาณ3ช้อน ถ้าเราก็จำง่ายๆเนอะ10 1 ไอ้10 ฟองก็เท่ากับ1ช้อนโต๊ะ ไอ้เนี่ย1ช้อน นี่เรา30 ฟองเราก็3ช้อนโต๊ะ เนาะ จำง่ายๆ ของเราเป็นพวกทำง่ายๆ จำง่ายๆค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปต้มน้ำเกลือกันค่ะ นี่เราก็เอาน้ำที่เราตวงไว้ใส่หม้อนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือ ดูด้วยว่าถ้าเกลือ มีเศษอะไรสกปรกสกปรกแล้วก็หยิบออกนะคะ อันนี้พวกใช้เกลือเม็ด เกลือเม็ดก็ บางคนนะใส่กิโลหนึ่ง แต่ว่าพวกว่ามันเค็มไปอ่ะกิโลหนึ่งก็เลย สูตรที่ชอบคือสูตร นี้แหละ 30 ฟอง 6 ขีด แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ เราก็เดือดให้เขาละลายนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว คือถ้าเกิดว่าเราใช้เกลือเม็ดใช่ไหม บางทีมันอาจจะมีความสกปรกบ้าง คือถ้ามีเนาะ เราก็ใช้วิธีช้อน ไอ้ที่แบบรอยฝ้าๆอะไรอย่างนี้ออกได้ หรือจะไปกรองตอนก่อนเราเทลง ขวดก็ได้ นะคะ ทีนี้เดือดแล้ว เกลือเราละลายแล้วเนาะ เราก็ใส่ ใบเตยลงไปต้ม 10 นาที ยังไม่ทันจะต้มเลยหอมแล้ว <laughs> จริงๆแล้วสูตรอันพวกนี้คือเราจะมีกะเพรา ก็ได้ จะกะเพราควายกะเพราเฉยๆ ตะไคร้ บางคนก็ใส่ชุดเครื่องต้มยำลงไปเลย ก็มีพริกเพิกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอ้าวหลุด แต่ว่าเคยลองแล้วคือมันไม่ได้หมายถึงว่ารสชาติมันจะซึมเข้าไปในไข่จนเป็น รสใบเตยรสต้มยำ หรือรสกาแฟอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะคล้ายๆกับ มันอาจจะเป็นความสุขนัวขึ้นเล็กน้อยอะไรแบบนี้ อันนี้ เย็นแล้วเนาะ เราก็ตัก เราจะแช่อันนี้ไปกับไข่ด้วยเลยนะคะ ก็ พอดีเอาไข่ออกก่อนเล็กน้อยเนาะ แทรกอันนี้ลงไป แล้วเราก็ คราวนี้ก่อนเราจะเดี๋ยวนะ โอเค ก่อนเราจะใส่น้ำดองนี้ลงไปเราก็ใส่เขาก่อนนะคะ 3 ช้อนโต๊ะเนาะ 30 ฟอง จากนั้น เดี๋ยวนะทำบนถาด ยังได้กลิ่นหอมอยู่เลย โอ้ว้าวว้าวว้าว ไม่เป็นไรให้เขาออกไปนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝา เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ติดป้ายไว้ว่าเราทำวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็10วันทอด 12วันต้ม อยากกินแบบทอดก็10วัน เราไปชิมดูก่อน นะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกยังเค็มไม่พอแต่ปกติมันจะพอดีแล้วค่ะ แต่ถ้าเค็มไม่พอก็ลองต่อได้ นะคะ แล้วก็12วันก็ให้นำไปต้ม แล้วหลังจากนั้นก็ เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ เก็บได้นาน โอเคค่ะ เมื่อกี้เรามีน้ำเกลือเหลือเนาะ ก็เลยทดลองดูนะคะ ไข่ไก่เพิ่งไปเก็บมา นี่ไข่ไก่สวนบางแวกนะอินทรีย์จ้า นี่กะเอา ได้ฟองแล้วนะ พอไหมไม่รู้น้ำ ว้าว โอเค เผื่อไว้อีกใบหนึ่งน่าจะได้ ได้ไหม จุ้ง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  เดี๋ยวเราก็จะเอาถุงใส่น้ำมากด กดเหมือนเดิม นอนลงไป นะคะ โอเค แล้วก็ปิดฝา แต่ว่า เปลือกเขาอ่ะ มันเป็นไข่อินทรีย์ด้วยเนาะ เปลือกเขาจะบางกว่าไข่ไก่ทั่วไปด้วย ก็เลยคิดว่าไอ้10วันทอด 12 วันต้มอาจจะลองหดมา2วันแล้วเราลองกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ นี่เราก็ ตั้งน้ำแล้วนะคะ ก็ เดือดพลายเบาๆก็เริ่ม ใส่ลงไปเลย ให้จมทุกลูกเนาะ แล้วก็รอให้เดือด ต้ม15 นาที ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าตอนนั้นก็ทำดองไปเลยวะ ค่ะ นี่เราก็ครบวันกันแล้ว ไข่ไก่ที่ปุ๊กลองเนาะก็คือ 10 วันต้ม ส่วนไข่เป็ด 12 วันต้มนะคะ อันนี้คือเราลองสูตรที่เขาใส่เจ้า 40 ดีกรีลงไป เพื่อช่วยให้ไข่แดงเขา เข้มข้นขึ้นหรือว่ามันขึ้นมี สีสวยอะไรเงี้ยเนาะคราวนี้ปุ๊กก็มาผ่าดูแล้ว เดี๋ยวเราผ่ากัน จริงๆเลย อันนี้แอบเทสไปแล้ว ผ่าเป็นคนผ่าไม่สวยหรือเปล่า เห็นไหมคะ คาดหวังว่าจะแดงกว่านี้เนาะ ออกมาประมาณนี้ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะทุกคนค่ะ ก็อันนี้คือไข่เป็ดนะคะ แต่ไข่เป็ดเนี่ย อันเนี้ยคือปุ๊กไม่ได้เลี้ยงเองเนาะ อันนี้เราซื้อมา เราก็ไม่รู้ว่าไก่ คือไข่เขาเก่าไม่เก่าระดับไหนเนาะ แล้วก็อันเนี้ยที่เราทดลองว่ามี ไม่ใช่เป็ดไม่รู้ว่าเก่าขนาดไหน แต่อันนี้ไข่ไก่ที่บ้านเราเอง อันเนี้ยเราเลี้ยงเอง ปลอดภัยแน่นอนเนาะ ไข่เขาจะออกสีเหลือง ลองผ่าเนาะ อันนี้คือการบ้านก็คือว่าเราลองทำไข่ไก่ดูซิ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงเป็ดอะเนาะ ไข่ไก่เราจะเป็นยังไง สีเขาก็จะออกเหลืองอย่างนี้ เนาะ อุ้ยมันน่าจะแบบเหลืองให้ทั่ว นี่ถ้าเกิดสีแดงเขาเข้าไปมากกว่านี้นะ มันก็คือความเยิ้มที่หมายถึงเนาะ เหมือนว่า แดงเข้าไปไม่สุด คราวนี้เราลองชิม แต่ก็ใช้ได้แล้วนี่เราก็พึ่งพาตัวเองกันได้แล้วเนาะ เราลองชิม ดีน่ากินจังเลย ต้องแอบเนมไข่แดงนิดหน่อย ชิมความเค็มว่าระดับไหนเนาะ กำลังดี นะคะ กำลังดีเลย กินกับข้าวต้ม คราวนี้เรามาชิมอันนี้ ไข่ ไก่ จะมีความต่างตรงไหนบ้าง เฮ้ย อร่อยนะ อุ้ยใช้ได้นะ ไข่ไก่ ใครไม่มีไข่เป็ด ก็ใช้ไข่ไก่ได้ ก็ตรงนี้แบบมันมาก เพราะว่าไข่เราเลี้ยงเองเนาะ ไข่แดงเขาจะแบบแน่นตึงเลย โอเค ก็คือเราทดลองสูตรที่เป็น เหล้าขาวกันเนาะ แล้วก็ จริงๆผลออกมาแบบโอเคแต่ว่าเราก็อาจจะลองพัฒนาต่อไปว่าทำไงให้แดงมันเยิ้มเข้าไปจนถึงข้างในเนาะเป็นสีสดๆค่ะ โอเค วันนี้ก็ลองทำเป็นกันแล้วเนาะ ก็ ลองทำกันดูง่ายนิดเดียวเองค่ะไข่เค็มค่ะ